ทอง เหล็กเพชรเอ้ยรวยรวยเราจะรวยแล้วรวยเรารวยแล้วมีแต่เหล็กมีแต่ทองมีแต่ฮีอ่ารวยโมโมพี่รวยแล้วโม
อืม
โม
เสียงอะไรดังแต่เช้าเลย
พี่เจอพี่รวยแล้วมีทั้งเพชรเพชรเพชรอะไรวะเพชรเหล็กทองโมเรารวยแล้วพี่รวยแล้วโม
อะไรคะพี่เชียว เด็ก อะไรพี่ที่ผ่านไปปะเนี่ย
เอา
นะ
ไม่ได้ฝันนะพี่ยังจำได้ว่าพี่มีเพชรเต็มตัวเลยเอ้าเพชรพี่หายเหล็กพี่หายทองพี่หายโม
ไหน อะไร ชายพี่เป็นอะไรไงพี่ชาย
โมขโมยเหล็กพี่โมขโมยทองพี่ไปใช่ไหม
พี่ชายดูดู
อ่ะ
pickaxe น้องด้วยดูดูดิดูที่ขุดน้องสิน้องรวยอะไรน้องไม่มีของอะไรของพี่เลย
เอา เอา โมโมขโมยของพี่ไปแล้วมันจะหายไปได้ยังไงอะ
ชายอะมา พี่ชายเราก็อยู่บ้านเดียวกันจะขโมยยังไง
เอาเหล็กทองอ้าวไม่มี เหล็ก
พี่ชายเป็นอะไรเนี่ย
เหล็กทองไม่มีเหล็กทองอะโม
เอามันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วพี่ชายเรายังไม่เคยลงเหมืองเลยนะพี่ชาย
อ้าว พี่ฝันไปเหรอโม อ้า
ไม่ พี่ชายฝันไป
พี่ฝันไปเหรอโม โม
ชาย ถ้าพี่ชายอยากไว้พี่ชายก็ไปขุด หากันสิ
ฮะหาเหรอ
ใช่
ขุดอะไรอะ
ขุดหาไง ขุดเหล็กขุดเพชรขุดทองไง
ขุดเหล็กขุดเพชรขุดทอง
ไอ้ที่ขุดขุดยังไงล่ะเนี่ย
ใช่พี่อยาก พี่อยากรวยเพราะฉะนั้นเราไปขุดเหล็กขุดเพชรขุดทองกันโม
ป้า
ความฝันบ้าอะไรเนี่ยตกใจหมด
เอาเอาคุณคุณไหนอะพี่ชาย
โมไม่ใช่ขโมยของพี่ไปใช่ไหม
ไม่ได้ขโมย
พี่มีแค่อันเนี้ยที่อันเดียวมันจะพอไหมโม
ไม่รู้ว่าน้องก็มีแค่เดี๋ยวไปทำตรงนั้นก็ได้หรอเออแบบเพิ่มเพิ่มอะไรเงี้ยไม่เปลืองของตอนนี้
งั้นเดี๋ยวพี่ขอทำไอ้นี่ก่อนอ่าขอทำการคราฟเลยละกันเฮ้ย โมอ่า
ไม่ฮะพี่ชาย
พี่ต้องการไม้ ไม
ไม่
ใช่ไม้พี่ไปข้างบนมีไม้ไหมโม
ข้างบนไม้มี แต่น้องมีไม้นะ
ไม้ ไหนขอหน่อย โอเค
ไงใจเหรอ
นี่พี่จะทำให้หมดเลย pick pickaxe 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 โอ้โห
เอ๊ะ
นี่แต่ไปหมดเลยโอ้โหเท่านี้พี่ก็จะรวยแล้วโม
ว้าว ตอนนี้เรายังรวย
ไป
pickaxe ไม่ได้นะพี่ชายเราต้องรวย
ไปขุดกัน ไปขุดกัน
แม่ แล้วขุดไหนอะพี่ชาย
โม ตามพี่มาอยู่ข้างหน้า
เออ
ตามพี่มาพี่จำความฝันพี่ได้ว่าพี่อ่ะจะได้เพชรได้ทองได้เหล็กได้พี่จะรวยอ่ะพี่จะรวยไปกันเร็ว
นั่นเลยเหรอพี่ชาย
เราจะไปรวยกันนู่นไงโมตรงโน้นจริงๆด้วยพี่จำความฝันได้นู่นนี่เลยโม ที่นี่แหละมันจะมีไอ้นี่
อืม
มันจะมีเหล็กแล้วก็เพชรแล้วก็ทองเราจะรวยกัน
อ๋อ
ใช่เราจะไปขุดเออทำไมพี่ฝันอะไรแปลกๆวะนะโมโมปักไฟด้วยปุ๊บไปขุดเราต้องได้
ใช่เหรอพี่ชาย น้องไม่มีไม่มีไฟนะพี่ชาย
อ๋อเหรอแล้วพี่ปักให้โอ้ทางตัน
พี่ชายไหนอะ
เอาไม่ใช่มันมันไม่ใช่อ่ะมันทางตันอะโม นี่ไงนี่ไงทางนี้
อ๋อพี่ชายเนี่ย
ทางนี้นี่ไงนี่คืออะไรอ่ะเหล็กใช่ไหมอ่ะ
มันคือ
โม อ่ะมันคือ
ก้อนดำๆแบบนี้เลอะๆอย่างนี้ต้องทานแน่ๆเลย
โอ้โหแค่ถ่านอะไม่เอาพี่อยากได้เหล็กแล้วอยากได้ทอง โมโมนี่นี่นี่
โอ้ ยพี่ชายบน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้
อุ้ย
โม
ต้น โอ้ต้นไผ่โอ้
คือต้นไผ่แล้วก็ต้น
อุ้ย อุ้ยต้นซากุระ
ใช่ซากุระ
อืม
ใช่ใช่โมมันมันเหมือนที่ในความฝันพี่เลยโม
อุ้ยข้างในตัวอะไรอ่ะ
โมโมโมถามเขาดิเผื่อเขาจะช่วยเราหาแร่เหล็กทองได้นายนายมีแร่เหล็กทองไหม
ชาย อะ
เอาเอา ผี ผีโมผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผี ผี
เอากลางคืนแล้วเฮ้ย
โมโมโมผีหลอกโมโมผีผีหลอกโม
อุ้ยแล้วลุงมาอยู่นี่ได้ไง เฮ้ย เอ้ยพี่ชาย
อะไรโม
เขาขายอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่เมื่อกี้นี้ผีโมเฮ้ยผี
โอ้ยทับ เฮ้ยเฮ้ยผีผีในถ้ำนี้มีผี
ใช่ใช่ ใช่ที่นี่มีผีอาทางตันอีกแล้วโม
พี่ชายไหนไหนเราเรา
อ่าอ่าโมผีหลอกผีหลอกผีหลอกโม
เนี่ยเฮ้ยพี่ชาย
โมพี่กลัว ผีหลอกอ่าอ่า
ชายเราต้องจัดการผีตัวนั้นสิพี่ชายโอ้โห
อ่าผีหลอกอ่าช่วยด้วยผีหลอกอ่า เออเออเอออย่าทำผมอย่าทำผมพี่จะตายโมโม
โอ้ยชาย
อ่าพี่จะตายอ่า
โอ้พี่ชายเออพี่ชายทำยังไงพี่ชาย
อ่า ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วย เฮ้ยอ่าคนป่าอ่าบอกอ่า
อ๋อ
อ่า
ใช
โมพี่แตกโอ้ยโมไปเร็วโมไปเร็วโมโมไปเร็ว
่ มานี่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 
โมพาพี่ไปหาถ้ำหน่อยโมพาพี่ไปหาถ้ำหน่อยเออพาพี่ไปหาถ้ำหน่อยโม
บ้านกันกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เราจะหาตอนนี้เลยเหรอพี่ชาย
ใช่ใช่ใช่หาเลย
ไม่นอนก่อนไม่ดีกันเหรอพี่ชาย เจอผีด้วยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยโมคนป่าขี่หมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
อ่าโมระวังโมระวังอืออืออือทำน้องสาวฉันเหรอนี่ไง
อ้า ชาย โหตรงนู้นด้วยอ่ะเฮ้ย
นี่ไงโมโมหนีไปโมกลับบ้านโมกลับบ้านเจอเจอกันที่บ้าน
กลับบ้านบอกแล้วบอกกลับบ้านกลับบ้านบ้านอยู่ไหน
แยกย้ายแยกย้ายคืนนี้แยกย้าย <laughs> กลับบ้านโอ้ยผีสองตัวเลยโมเออผีอ่าผีสามตัว เออไม่เอาแล้วเหล็กทองไม่เอาแล้วเออ พี่ไม่เอาแล้วโมพี่กลัว
ไปขุดใต้บ้านดีๆไหมพี่ชายเผื่อมันมีนะ
ไปดูใต้บ้านเหรอโมเออพี่ไม่เอาแล้วพี่กลัวแล้วเหล็กไม่อยากรวยแล้วเออพี่ไม่อยากรวยแล้วโม เฮ้ย
พี่ชาย
พี่ตอนนี้พี่พี่จะถึงบ้านแล้ว
ไม่ได้นะพี่อย่าเพิ่งล้มเลิกความตั้งใจสิ
เออพี่อยากล้มเลิกความตั้งใจของพี่อ่ะอุ้ยมีแต่คนมีแต่ชาวป่าดุร้ายมีแต่หมูป่า
พี่ชายพี่ชายอยู่ไหน
พี่จะพี่อยู่หน้าบ้านแล้วโม
น้องยังไม่อยู่ไปถึงบ้านเลยพี่ชาย
พี่กำลังจะไปถึงหน้าบ้านของพี่นี่ เฮ้ยอีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้วแม่จ๋าพ่อจ๋าหนูกำลังกลับบ้านจ้า
โอ้ โอ้เรามีพ่อแม่ด้วยอ่ะพี่ชายน้องยังไม่เคยเห็นเลย
เออ พี่ก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคือพ่อแม่พี่
เฮ้
เอ้ยจุ๊บพี่มาถึงบ้านแล้วโม
น้องยังไม่ถึงไม่ยังเห็นยังไม่เห็นหลังคาบ้านเลยพี่ชาย
พี่ปลอดภัยแล้วโม เกือบตาย มีแต่คนดุร้าย
ปลอดภัยน้องอยู่ข้างนอกผจญโลกกว้างกับ
เนาะ
monster
อ๋อเหรอโมอยู่นอกๆเหรอ
สปีศาจ
ไหนโม
ใช่พี่ชายทิ้งน้อง
เอาพี่ขอโทษพี่พี่ขอโทษที่พี่รักตัวเองเอาเอาถึงแล้วเหรอโมเราจะหาแร่กันยังไงอ่ะ
โอ้ยมาถึงแล้วที ถึง อ่ะเราไปกดใต้บ้านแทนไหมพี่ชายกดเรื่อยๆเลยเผื่อเจอเหมืองอะไร
เอาไปงั้นลุยเราจะไม่ไปแล้วโมเราจะขุดตรงนี้แหละที่เราเราเคยขุดหินทิ้งไว้ตรงนี้
นี่แหละอยู่ใกล้บ้านตัวเดียวเนอะ
ขุดเลย ขุดเลยโมนี่คนละไม้คนละมือ
เลยอะ
ขุด ขุด
ไปโคตร
ขุด
โคตร
ขุด
โคตร
ขุดเลยโมเราต้องเจอเพชรได้ได้โม
เฮ้ย
เจอเพชร
พี่ชายเราเจอเหล็กแล้ว
เจอเหล็กแล้วเหรอโอ้ยเจอเหล็กแล้วโอ้ยเหมือนได้ฝันเลยโม
อุ้ย
เย
อุ้ย้
เหล็กนี่แหละดำๆเหล็กๆอย่างนี้
โอ้ โอ
ทำไมเหล็กมันห้น้าตาเป็นอย่างนี้อะโมมันไม่สวยอะมันไม่ขบิบขยับเลยอะ
พี่เหล็กนะเหล็กเราต้องไปเผาก่อนสิพี่ชาย
อ๋อเหรอเราต้องไม่หลอมเหลวใช่ไหม
ไม่
อ
ไม่ต้องหลอมเหลว
๋อ เราจะไม่ไปข้างนอกเด็ดขาดมันน่ากลัวขนาดนั้นน่ะคือผีหลอกพี่อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ ถ่านนี้พี่ชาย
อ๋อจบเลยฐานโห หมดความหวังสิ่งสิ่งน้ำตาลิน
ไม่เป็นไรเราทำไฟ
นะข้าวปลาไม่กิน พี่ท้อแท้อะโม
น้องก็เจอถ่าน
เจอถ่ายแกะอะไรมีจะถ่านนะเอ้ยอยากได้เหล็กอยากได้เพชรอยากได้ทอง
โอ้น้องน้องก็ยังไม่ ได้เดี๋ยวน้องจะเอาเหล็กไปเผานะ
โอเคเผาตรงนี้เลยโมโมโมเผา
แต่พี่ชายน้องไม่มีเหล็ก
นี่เผาตรงนี้เลยโม นี่เผาตรงนี้เลยครับ
อ้าวเจอเหล็กแล้วพี่ชาย
ไหน เอ้าเจอเหล็กโอ้ยโมโมเผาเลย
นั่นน่ะ
โมเผาตรงนี้ไปก่อนครับโต๊ะโต๊ะครับตรงนี้เลย
โอเค ชาย
เออ
ได้เลยพี่ชาย
เดี๋ยวพี่ขุดเหล็กก่อน เราต้องเจอเราต้องเจอทองให้ได้เราต้องเจอเพชรให้ได้เรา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 ก็จะรวย เราจะรวยกันแล้วนะโม
นะพี่ชาย
เราจะรวยกันถ้าเรารวย เท่านี้เราก็จะเป็นราชาแห่งเกาะนี้ใช่
อุ้ยแต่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 ที่เราอยู่มันเป็นเกาะเหรอพี่ชาย
ไม่รู้ดิเราหลงป่าโมใครพ่อแม่คงจะทิ้งเราสองคนให้มาเจอกัน
สองโมคืออะไรพี่ชาย
สองคนไม่ไม่ได้พูดว่าสองโมตอนไหนเฮ้ยพี่ไม่พี่เจอดินนะโมมันเจอดินอะเฮ้ยพี่พี่เจอดินแล้วเจอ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 หินอ้าวไม่มีอะไรแปลกๆอะโมกูต่อ
จะว่าไป มันมันน้อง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 เคยเรียนมาวิทย์วิทย์วิทย์วิทยาศาสตร์อะเขาบอกเขาบอกว่ามัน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 อยู่ใต้พื้นโลกมัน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 มีอะไรน้ำแดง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 อ่ะ
อ๋อแดงแดงเหรอน้ำแดงใช่ไหมโม
ต้มต้ม ร้อนร้อน
ร้อนร้อนเอออย่าบอกนะมันคือวาลา
ลาวา
อ๋อเหรอ เฮ้ยโม
เขาเขาเรียกว่าแมกมาไหม
ทำไมพี่ขุดไม่ได้อะ
ไหนพี่ชาย
เนี่ยพี่ขุดไม่ได้อะโม
ไหน
อันเนี้ยทำไมพี่ขุดไม่ได้อะ
พี่ชายเรามาพื้นโลกแล้วนี่
ฮะเราอยู่แกนโลกเหรอ
ไม่เราอยู่ในตรงอ่า พื้นโลกที่ไม่ใช่แกนโลกนะพี่ชาย
แล้วทำไมเรายังไม่เจอกันอีกกับโม
เราต้องพูดแถวแถวนี้ด้วยมั้งพี่ชายเอ้ยพี่ชาย
เฮ้ย โม
แค่อะไรอะพี่ชาย
มรกต
มันไม่ใช่มร
มรก ตโมเรารวยแล้ว
มันไม่น้องเคยเห็นมันไม่ใช่มรกตอะพี่ชาย
มันคืออะไรอ่ะ ไม่ใช่เหรอ มันคือหินมาลา
มันคือ
เฮ้ยโคตรสวยเลยอ่ะโมมันสวยมากเลยโม
อ๋อพี่ชายเดี๋ยวน้องไปทำแอกเหล็กให้พี่ชายแล้วตอนนี้น่าจะเผาเสร็จแล้วมั้ง
เราต้องเราต้องทำการแยกกันใช่ไหมโมงั้นตรงนี้
อืม
อันนี้คือพื้นแกนโลก ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนี่แหละ ขุดจังจังหวะนี้ยิงยาวไปเลย
อืม
ถ้ายิงยาวเราจะเจอใช่ไหมโม
นะพี่ชายพี่ชายน้องทำพริกแกงมาให้แล้ว
นี่ ไหน
นี่
ดีมากเออแล้วพี่ค้าไปทำไมเยอะแยะวะ โมเอาไปทิ้งให้พี่เลย พี่ไม่ต้องการ
อ้าวไม่ได้นะเดี๋ยวเผื่อมันมีประโยชน์เผื่อ pickaxe ที่พังไง
ไม่เอาโมเอาไปพี่ไม่เอาเชื่อพี่จะเอาของ
อ่าก็แล้วแต่
พี่อยากรวยโมมาต่อเร็วๆพี่ขุดต่อแล้วเร่งขุดโอ้ขุดอย่างไวเลยโม
น้องต้องเอาไปเก็บ
โอ้ โหโหเจอทางอีกแล้ว โมแยกคนละทางนะโมโมขุดฝั่งนี้พี่ขุดขุดอีกฝั่งหนึ่ง ไปเลย
โอเคพี่ชายน้องเข้าใจแล้ว
เราจะหา วันนี้จุดมุ่งหมายของเราเราต้องหาเพชรได้เจอพี่อยากรวย โมพี่เจอพี่เจอนี่โม
เจออะไรพี่ชาย
พี่เจอพี่เจออะไรไม่รู้เนี่ยสีฟ้าแต่มันไม่ใช่เพชรอ่ะ
โอ๊ย ไหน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 
เนี่ยเนี่ยมันคือแร่ลิเธียมอะโม
โอ้ลิเธียมมันแบบอ่ามีกระแสไฟฟ้าปะ
ใช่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 โม งั้นไปกันต่อเลยคุณอ้าวโมพี่เจออะไรไม่รู้
อะไรพี่ชาย
นี่มันคือหินอะไรไม่รู้
ไหน
อะไรไคยาไนท์อะโม
อุ้ยหายากไหนและหายากนะพี่ชาย
ใช่หรอ
คล้ายๆหายากคล้ายๆมันมันอะไรพี่ชายน้องเจอน้ำแดงๆก็ไอพี่ชายน้ำต้มๆแดงๆเนี่ย
ไหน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 
น่ะ เนี่ยพี่ชาย
ไหนไหนไหน
เนี่ย
อ้า เฮ้ยเจอแล้วโมโมเราเจอถ้ำแล้ว
มันใช่ถ้ำเหรอพี่ชายอุ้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 ย
โมระวังตกนะ
อุ้ยน้องน้องเห็นลิเธียม
โอ้ยโม ใช่เราเจอถ้ำแล้วถ้ำในนี่แหละถ้ำที่พี่จำได้มันเป็นอย่างนี้แหละโมในความฝันพี่
มัน พี่ชายแต่มันไม่มีทางต่อนะพี่ชายมีแต่เหล็กข้างหน้านั่นน่ะกับลิเธียม
อ่ะลองงั้นขุดก่อนขุด ขุด ขุด เราได้แล้วเราจะรวย
เอ้ยลาวามันอาจจะไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมพี่ชายเราเก็บไว้ก่อน
เอาไปทำอะไรอะโมลาวา
เฮ้ยน้องน้องว่ามันเอาไปต่อยอดได้นะเพราะว่ามันเอาไปทำ obsidian ได้ ลาวากับน้ำ
อ๋อ ทำเป็นออกซิเดนได้งั้นเดี๋ยวเราขุดไอ้นี่ก่อนบล็อกสีฟ้าก่อนแร่ลิเธียม
แล้วก็ลาวาใช้เป็นเชื้อเพลิงตอนเผาของมัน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 ดีกว่านะเพราะมันอยู่นานมากเลยอะพี่ชาย
อ๋องี้นี่เองงั้นเราก็จะรวยกันแล้วโมเฮ้ยรีบขุดเลยโมนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้วยโม
ใช่ แล้วพี่ชาย ฝั่งโน้นโอ้โหลาวาอยู่ตรงนั้น
ลาวาค่อยว่ากันเราค่อยเราค่อยนี่ลาวาอีกเยอะหาอีกเยอะเราสนใจแต่แร่อย่างเดียวโม
เดินตก
โอเค
ได้พี่ชาย
โมเดี๋ยวพี่ไปขุดฝั่งนู้นต่อนะโม
โอเคฮะพี่ชาย
งั้น
เดี๋ยวน้องจะขุดแถวนี้ต่อ
ใช่ งั้นเริ่มขุดกันต่อเลย Let's go เอ้ยโม พี่เจอแร่ทองว้า
ฮะทองเหรอพี่ชาย
พี่เจอทองโมพี่เจอทองโม
ไหน วิ่งวิ่ง
พี่เจอทอง โมมาดูพี่ดิ
ไหนพี่ชาย
พี่เจอทอง
เราเปลี่ยนใจไปด้วยกันดีไหมพี่ชายน้องคือขี้เกียจเดินมาหาเนี่ย
นี่ไง พี่เจอ
อ๋อ
ทอง
เฮ้ย
แร่ทองเราจะรวยแล้วเราจะมีแต่ทองมีแต่ทอง
ทอง มันสว่างมากแต่ว่ามันไม่สวยสักเท่าไหร่เลยอะพี่ชาย
ไม่ค่อยสวยใช่ไหมเราต้องเจอเพชรใช่ไหมโม
เฮ้ยอาจจะงั้นนะพี่ชาย
ใช่เราต้องเจอเพชร
ชาย
อะไร
น้องว่านะตามสัญชาตญาณน้องน้องรู้สึกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพี่ชายลองขุดตรงไปตรงนี้ไหม
ว่า ไหน
ขุดตรงไหมไหม เราไปด้วยกันไหมพี่ชาย
อ่ะไปเลยเราจะไปด้วยกัน ไปจับมือไว้แล้วจะไปด้วยกัน
ได้เลยพี่ชายน้องรู้สึกว่าขุดตรงดีกว่า
ขุดไปเลย
น้องว่าขุดตรงอาจจะเจออะไรก็ได้นะพี่ชายอุ้ยพวกพัง
โอเคไม่ได้เจอลาวาใช่ไหมโม โอเคเดี๋ยวพี่ขุดตรงนี้
แวบ
โมระวังร่วงนะ
อุ้ยน้องเห็นแร่ทอง
ใช่หรอทอง
นี่ไงพี่ชาย
เย้
ว้าวตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี
เออ เราเจอรวยแล้วโม
น้องน้องว่าข้างหน้าจะมีเพชรแน่เลยพี่ชาย
อ่า โอเคได้
เพราะว่าแถวนี้มีทองใช่ไหมตรงนั้นไงเอ้ยมีลาวาต่อด้วยพี่ชาย
ใช่ใช่ใช่ขุดเลยโอ้โมระวังนะ
ปะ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  ใช่พี่ชาย
โมระวังนะพี่ขอขุดกับโมมาทำไอ้นี่ที่ขุดเหล็กให้พี่หน่อยดิที่ขุดเหล็กพี่จะแตกอะโม
พี่ชายพี่ชายน้องมีสำรองให้ว่าแล้วว่าพี่ต้องขอ
อ่าดีมากเลยงั้นเราก็ไปกันต่อฟึบ
แล้ว
ฟึบฟึบ ฟึบฟึบโอเค่
ใช
เฮ้ยเราจะไม่ย่อท้อแต่อุปสรรคโม
ต่ออุปสรรคพี่ชาย
ใช่เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
เราขุดตรงไปเลยไหมพี่ชาย
ขุดตรงไปเลย ไป
ใช่พี่ชาย
ชึบ
ไปตรงเลย
ชึบชึบชึบโอเค
ไปตามทางของเรา
ขุดแล้ว วันนี้เราต้องเจอเราต้องหาเพชรให้เจอโม พี่อยากรวยแล้วพี่อยากได้เพชร
อุ้ยอุ้ยน้องเห็นฟ้าฟ้า
อะไรโม
ปะพี่ชาย
อ่ะโม
ไวมากเลยอะ
โม โม โม
มันคืออะไร
มันคือ มันคือ มันคือ
มันคือ
เพชร
อุ้ยเพชรสวยมากเลยอะพี่ชาย
โม มันคือเพ ชรขุดเลยขุดเลยขุดเลยขุด
ก้อนอะ มีก้อนเดียวเหรอ
ขุดเย้
ก้อนเดียวอุ้ยสวยมากเลยอะพี่ชาย
โม โมโม เราได้เพชรแล้วดูดี
อุ้ยสุดยอดความประสบ
โอ้โห โมดูนี่
การประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่
เออเราได้เจอเพชรแล้วโม โมเอาเพชรมาให้พี่หน่อย
สวยมากเลยอะพี่ชาย งับ เอาไปเลย
โมเห็นก้อนนี้ไหม
หืมเห็น
นี่นี่คือเพชรก้อนเดียวใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราเจอเพชรก้อนเดียวเนี่ย เราเราเราสามารถจะหาได้อีกหลายๆก้อนใช่ไหมโม
ใใช่
เพราะฉะนั้นแล้วก้อนนี้ก็คือก้อนแรกของเราในวันในวันที่เราได้เจอเพชรใช่ไหม
ใช่
พี่อยากให้เพชรก้อนนี้เป็นมีคุณค่าให้เราจดจำไว้ โมดูดีนะ
อุ้ย ไหน พี่ชาย
ไปแล้วโอ้โห อ่าเราได้เพชรแล้วโอ้โหมีความสุขจังเลยโอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ชายพี่โยนลงลาวา
เอาก็ดีแล้วไง ก็เพชรมาได้มีความจดจำไง แค่นี้
หาใหม่เลย
เราก็จะรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
โอ้พี่ชายโอ้ทำไมไม่เอาเก็บไว้อ่ะ
พี่นอนดีกว่า ไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยทั้งวันแล้ว
โอ้ไม่เก็บไว้
ไม่ไหวแล้วง่วงนอนจังเลย
อืมพี่ชาย เนี่ย พี่ชายอ่ะที่จะเก็บไว้อ่ะพี่ชายพี่ชายเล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 ย